สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับรอบรับรองเดือนเมษายน 2566 นี้นะครับ ถ้าพี่น้องสมาชิกฌกส.อสมสอบถามว่า ในรอบรับรองเดือนเมษายนนี้นะครับการจ่ายเงินสงเคราะห์ จะโอนเข้าบัญชีผู้รับเงินสงเคราะห์ในวันที่เท่าไหร่ พี่น้องสามารถตอบได้เลยนะครับ ทางสมาคมฌกส.อสมจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้รับเงินสงเคราะห์ ตามที่ได้แจ้งไว้ ที่เอกสารครบด้วยนะครับภายในวันที่ 24 เมษายน 2566 ครับ ซึ่งในเบื้องต้นนี้ ทายาทก็จะได้รับเงินอยู่ที่ประมาณ 546,993 บาท 30 สตางค์นะครับ เพราะว่าเดือนเมษายนนี้นะครับ สมาชิกเสียชีวิต 892 ราย นะฮะ สมาชิก 1,334,130 คน นะครับรวมแล้วเดือนเมษายนนี้สมาชิก จะถูกหักเงินสงเคราะห์ 365 บาท 72 สตางค์นะครับดังนั้น เมื่อหักเงินวันที่ 12 เสร็จแล้ว ทางสมาคมก็จะรีบดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีผู้รับเงินสงเคราะห์ที่เอกสารครบภายในวันที่ 24 เมษายน 2566 ครับ จึงแจ้งเพื่อทราบโดยทั่วกันนะครับ และก็ฝากบอกให้ทายาท ของอสมหรือว่าคู่สมรสทราบด้วยนะครับภายในวันที่ 24 เมษายน 2566 นะครับสำหรับ ท่านที่ส่งเอกสารครบถ้วนถูกต้องนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้หมอชาติมาแจ้งพี่น้องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ